สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีเด้อค่ะเด้อคลิปนี้มาสายแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สวัสดีวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางฮานอยมัดรวมกันเลยเนาะค่ะเนาะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางเบิ่งผลมือว่านกันก่อนเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทางตัวเลขก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำในเด้อค่ะเด้อมักชอบกดติดตามบ่มักผ่านท่านผู้ชม เฮ็ดมือละคลิปสองคลิปแทบจะบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปลงนะคะเนาะเพราะว่าแอดมินน้อยเฮ็ดงานประจำเด้อค่ะเด้อ อย่าเป่าโทรมาเด้อค่ะเด้ออย่าเป่าทักไลน์มา แอดมินกำลังอัดคลิปอยู่ท่านผู้ชมเทิงแลนเฮ็ดงานเทิงอัดคลิปท่านผู้ชม งานก็เร่ง คลิปก็จะลงเนาะค่ะเนาะเอาถ่าจักข้าวเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวแอดมินลงให้ท่านผู้ชม สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมเด่นศูนย์และหนึ่ง วิ่งหนึ่งรูดหนึ่งบอมาเด้อค่ะเด้อเข้าไปที่เด่นศูนย์เนาะค่ะเนาะ เข้าไปที่เด่นศูนย์ท่านผู้ชม แล้วก็เจาะแตกเด้อค่ะเด้อเจาะแตกเจ็ดสาม เจ็ดสามรอบ วี ไอ พี เด้อค่ะเด้อหากท่านใดที่ถือรางวัลดีใจนำท่านผู้ชมซ้ายวิ่งซ้ายลูดกับพลาดคือเก่านะคะเนาะสำหรับฮานอยมัดรวมท่านผู้ชม ชุดสามตัวบอแตกเด้อค่ะเด้อสามตัวไม่แตกเพราะว่าเลขมาเจ็ดเจ็ดสามนะคะเนาะหากท่านใดที่เบิ้ลเบิ้ลหามก็อาจจะโชคดีก็ได้ท่านผู้ชม เบิ้ลหามมาบ่อยมากนะคะท่านใดมีทุนก็ลงเบิ้ลหามไว้นำเด้อค่ะเด้อสำหรับชุดฮานอยมัดรวมท่านผู้ชมฮานอยมัดรวมตารางนี้มาเบิ้ลหามแล้วก็มาชุดสามตัวบ่อยมากนะคะอย่าเพ้ออย่าพลาดท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันเลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นจับวินนะคะ เขียนผิดแล้วท่านผู้ชม เขียนลงกับผิดโหลดท่านผู้ชม ห้าหก เจ็ด สี่แปดหนึ่งนะคะเลขเด่นจับวินนะคะอ่ะท่านผู้ชมหากท่านใดที่จับเป็น จับเองได้เลยเด้อค่ะเด้อไม่ต้องรอแอดมินก็ได้นะคะชุดเต็มสิบห้าคู่วิน บนล่างไปกลับด้วยเด้อค่ะเด้อถ้าเลขในตารางมาสิบห้าคู่วินได้กำไรแน่นอนนะคะเด่นห้าและหก อ้าวท่านผู้ชม ท่านใดสนใจจะซื้อหวยนะคะ ทักไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า หรือ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม ทักไลน์รับลิงก์สมัครฟรีเด้อค่ะเด้อ บ่หลับบ่จือเด้อท่านผู้ชมไปต่อสู้ต่อคือเก่านะคะเนาะแนวมันมักท่านผู้ชม สู้ต่อคือเก่าเว็บนี้แอดมินเล่นมาก็ สี่ห้า ปีเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ค่อยได้เล่นเว็บนี้ ถ้าท่านใดที่จะ แทงฮานอยลาวนะคะเนาะฮานอยสามรอบ แล้วก็ลาวพัฒนาลาวสตาร์ ทักไลน์รับลิงก์สมัครด้วยค่ะเด้อซื้อหวยทักไลน์รับลิงก์สมัครนะคะ รัฐบาลไทยเลขดัง จ่าย ไม่เต็มเหมือนกันนะคะ เลขดังแต่ถ้าเลขไม่ดังก็จ่ายเต็มเหมือนเดิมถ้าเลขดัง ไม่อั้นแต่จ่ายไม่เต็มเด้อค่ะเด้อ สมัคร ไวทะเลนท่านผู้ชม เว็บนี้ก็ค่อนข้าง ดีอยู่แต่ไม่มีทุกหวยนะคะเนาะก็เลยไม่ได้แนะนำใคร ก็ค่อนข้างมั่นคงอยู่นะคะแต่ ไม่ได้แนะนำให้ใครเพราะว่า มีเป็นบาง ฮานอยแล้วก็มีเป็นบางหุ้นไม่ได้มีทุกหวยทุกหุ้นนะคะเนาะก็เลยบ่ได้แนะนำไปท่านผู้ชมหากท่านใดที่สนใจเฉพาะฮานอยหรือลาวก็ ลองทักมาดูนะคะ สมัครดูเผื่อสนใจนะคะเนาะ ลุยเลยท่านผู้ชมไปต่อบ่หลาบบ่จือ วิ่งรูดห้านะคะ วิ่งรูดห้าเด้อท่านผู้ชมวิ่งห้ารูดห้าสายวิ่งสายรูดอย่าเผลออย่าพลาด เจาะเด่นวิ่งรูดแม่นมากเด้อค่ะเด้อฮานอยมัดรวม เอาท่านผู้ชมลาวพัฒนา วิ่งตัวเดียวแม่นมากลงให้แล้วเด้อค่ะเด้อ ลงให้ก่อนหน้านี้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปดูไปดูได้เลยนะคะ วิ่งตัวเดียวแปดงวดติดลาวพัฒนาพร้อมบอกสูตรไปดูได้เลยนะคะคลิปลาวพัฒนา คลิปลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อแอดมินลงให้ไปแล้วพร้อมบอกสูตรนะคะ วิ่งตัวเดียวแปดงวดติดแล้วเด้อค่ะเด้อ สิบห้าคู่วินนะคะห้าหก ห้าเจ็ดห้าสี่ ห้าแปด หากท่านใดที่อยากจะได้สูตรเลขวิ่ง แม่นแปดงวดติด ก็เข้าไปดูได้เลยในคลิปลาวพัฒนาแอดมินลงให้แล้วท่านผู้ชม งวดหน้าถ้าเลขออกแล้วก็จะได้คำนวณเองได้เลย ไม่ต้องรอแอดมินนะคะเนาะ หกเจ็ด หกสี่ หกแปด หกหนึ่ง แต่ว่าสูตรห้าน้อยนี่บอบอกสูตรท่านผู้ชม ให้คุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกท่านมาติดตามแอดมินได้ทางช่อง YouTube นะคะให้ฟรี ให้ฟรีทุกช่องทาง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง สี่แปด สี่หนึ่ง และแปดหนึ่งนะคะ ฮานอยมัดรวมด้วยค่ะเด้อฮานอยมัดรวม พิเศษปกติและ วี ไอ พี นะคะ ฮานอยมัดรวมพิเศษปกติและ วี ไอ พี สามรอบด้วยค่ะเด้อ ฮานอยตารางนี้เด้อท่านผู้ชมวันไหนมีลาวพัฒนานะคะ อย่าเผลออย่าพลาดนะคะ ลาวพัฒนา เลขฮานอยตารางนี้นะคะเข้าลาวพัฒนาบ่อยมากๆเข้าบ่อยกว่าสูตรลาวพัฒนาอีกท่านผู้ชมฮานอยมัดรวมตารางนี่แล้วก็สามตัวแตกลาวพัฒนา บ่อย ท่านผู้ชม แต่ว่า เลข เด่น เจาะ บ่ได้นะคะเนาะเพราะว่าเลขเด่นเจาะใส่ฮานอยได้ท่านผู้ชมเลขเด่นเจาะใส่ฮานอย ไม่ได้เจาะใส่ลาวนะคะเนาะลาวพัฒนาที่แยกสูตรออกไปให้นั่นก็คือ เจาะลาวนะคะเนาะเจาะลาวค่อนข้างแม่นมากนะคะแต่ว่าหลุดไปสองหวดแล้วท่านผู้ชม เอาก็มีเขาแน่หลุดแน่นะคะเนาะสำหรับ แนวทางตัวเลข หกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะห้าหก ห้าหนึ่ง แม่จิเมดท่านผู้ชม ห้าหกห้าหนึ่งห้าสี่ หก แปด หก หนึ่ง แล้วก็ห้าแปดนะคะ อ่ะอีพออีแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอนะคะ แคปไว้เบิ่งเป็นแนวทางค่ะผู้ชม มักชอบกดติดตามบ่มักผ่านเด้อค่ะเด้อท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจมาลงคลิปให้ซุมื้อเด้อค่ะเด้อ มื้อใดลงซากระถาแน่เด้อค่ะเด้อ ปีนี้งานเยอะมาก งานหลายแห้งท่านผู้ชม แล้วก็เร่งมาก ดีที่มีงานเฮ็ดนะคะเนาะดีที่มีงานทำ เร่งมาก แอดมินหน่อยเฮ็ดงานประจำรับเหมาเย็บผ้าเด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่เคยเย็บผ้าจะรู้ดีท่านผู้ชมงานถ้ามาเยอะๆจะเร่งมากแทบไม่ได้หลับได้นอนนะคะสำหรับงานรับเหมาเย็บผ้านี่ท่านผู้ชม ท่านใดที่เคยเย็บผ้าที่เย็บผ้าอยู่แล้วจะรู้ดีนะคะ ว่า มันเร่งแบบไหนนะคะเนาะเวลาที่เขาจะเอางาน เร่งมากเลยนะคะเอา ต่อมาชุดสามตัวท่านผู้ชมสามตัวยี่สิบคู่ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่เด้อค่ะเด้ออีพออีแม่จดเอาหรือว่าแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ หากท่านใดจะสั่งกาแฟยาสีฟันนะคะศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามเด้อค่ะเด้อ สบู่สมุนไพรกุนต้าระเบิดที่ใครเร่งผิวขาวนะคะ เอาท่านผู้ชมหากท่านใดที่สนใจนะคะเนาะ สบู่ ก้อนใหญ่มากนะคะขนาดหนึ่งร้อยกรัมเด้อค่ะเด้อขนาดต่อก้อนหนึ่งร้อยกรัมนะคะสบู่ สีเหลืองนี้จะเป็นสูตรโสมขมิ้นนะคะโสมขมิ้นเด้อท่านผู้ชม เอาเบาไทยเบาอีสานนี่แหละท่านผู้ชม มันชินแล้ว ชมพู ชมพูจะเป็นกลิ่นโยเกิร์ตนะคะโยเกิร์ตผสม อ่าเป็นชมพูเร่งขาวระเบิดขี้ไคลโสมขมิ้นจะเป็นสีเหลือง ระเบิดขี้ไคลเหมือนกันนะคะ อาบสะอาดกลิ่นหอมฟองเยอะมากเลยเด้อค่ะเด้อสำหรับสบู่ท่านผู้ชมหากท่านใดที่สนใจสั่งเลยใช้ได้นานมาก สิบก้อนใช้ได้เป็นเดือนเลยนะคะกลิ่นหอมฟองเยอะลดกลิ่นตัวลดกลิ่นกายได้ดีมากๆเลยนะคะล้างหน้าถูตัวได้ล้างนี่ก็หน้าขาวหน้าใสท่านผู้ชมถูตัว ระเบิดขี้ไคลผิวสวยเนียนใสเด้อค่ะเด้อหากท่านใดที่อยากจะลองใส่นะคะเนาะก็โทรมาสั่งได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะเนาะแอดมินก็มียาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ด้วยค่ะเด้อช่วยบรรเทาอาการทางช่องปากได้ดีมากๆเลยนะคะเฉพาะท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากบ่อยๆนะคะเนาะแอดมินหนูน้อยแนะนำเลยนะคะยาสีฟัน สมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือเนี่ยท่านผู้ชมใช้ดีมากๆเลยนะคะเพียงหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นสองหลอดสามร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีทั่วประเทศไทยแล้วก็กาแฟนะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ทานกาแฟอยู่แล้วนะคะเนาะแอดมินหนูน้อยก็มีกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพด้วยค่ะเด้อเขาชะงุ้มบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะโมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสนะคะ กาแฟกล่องละสองร้อยหกสิบบาทสองกล่องห้าร้อยยี่สิบบาท ส่งฟรีทั่วประเทศไทยเด้อค่ะเด้ออ่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ ขอให้ โชคดีทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ